สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่การเดินทางเพื่อค้นหาประวัติศาสตร์จีนอันน่าทึ่ง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ชีวิตที่ยืนยาวเป็นอมตะหรือการคงไว้ซึ่งความเยาว์วัยคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และแน่นอนว่าในฐานะผู้ปกครองประเทศอย่างซูสีไทเฮา แล้วพระนางย่อมทรงปรารถนาสิ่งนี้มากกว่าใครๆ อย่างไรก็ตามวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งความปรารถนานี้ของซูสีไทเฮากลับทำให้คนรุ่นหลังต้องหวาดกลัวอย่างยิ่ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ยาอายุวัฒนะอันล้ำค่า และก็ไม่ใช่การล่วงละเมิดพรหมจรรย์ใดๆ แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนต้องสั่นสะท้านและตกใจ ท่านผู้ฟังพอจะเดาได้หรือไม่ว่าคืออะไร โปรดติดตามเนื้อหาด้านล่างนี้เพื่อหาคำตอบ เมนูอาหารเพื่อความเป็นอมตะของซูสีไทเฮา ก่อนอื่น อาหารอันดับหนึ่งในเมนูชีวิตอมตะของซูสีไทเฮาคือเซี่ยง จิง หรือที่แปลว่าแก่นสารของช้าง ในการปรุงอาหารจานนี้ ก่อนอื่นพ่อครัวจะเลือกรังนกนางแอ่นที่ใหญ่และดีที่สุด ซึ่งเก็บมาจากเกาะต่างๆ นอกชายฝั่งทะเลไหหลำ รังนกจะถูกทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน แล้วนำไปตุ๋นในน้ำซุปโสม และน้ำตาลกรวด โคเรียม จากเกาหลี หลังจากนั้น ส่วนผสมนี้จะถูกนำไปผสมกับน้ำลูกแพรยูน่าน ลูกแพรหิมะสีชมพู และผงไข่มุก นำไปเคี่ยวจนแห้งแล้วปั้นเป็นรูปช้าง ช้างเหล่านี้จะถูกนำไปอบในเตาเผาจนสุกและแข็ง ส่วนแก่นสารของช้างนั้นควานช้างได้เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อช้างที่ทำจากรังนกถูกนำออกจากเตา พ่อครัวจะเจาะรูบนหลังช้างให้กว้างพอดี เพื่อที่จะยัดถุงลมปลาวาฬที่แช่สมุนไพรจีนและตากแห้งแล้วเข้าไป แก่นสารของช้างจะถูกใส่เข้าไปในถุงลมปลาวาฬนี่ จากนั้นนำไปวางในท้องช้างรังนก แล้วนำไปนึ่ง เมื่อถึงเวลาเสวยเนี่ยผู้เสวยจะใช้เข็มทองคำแทงเข้าไปในท้องช้าง เพื่อให้ของเหลวไหลลงในถ้วยเงินแล้วดื่มมอ เชื่อกันว่าแก่นสารของช้างมีผลช่วยบำรุงอวัยวะภายในทั้งห้าและหก ทำให้ม้ามและกระเพาะแข็งแรงขึ้น รักษาอาการปวดเมื่อยต่างๆ และช่วยให้สายตาแจ่มใส เมนูที่สองในรายการที่ทั้งแปลกและพิสดารนี้คือซาน หยาง ฉง หรือตัวอ่อนแพะภูเขา ซูสีไทเฮา เคยมีพระราชโองการให้บรรดานายพรานมืออาชีพในมนันฮูเป เข้าไปในป่าและนำแพะภูเขาคู่ใหญ่กลับมาให้ได้ หลังจากการเดินทางข้ามป่าและข้ามภูเขาสูงในมนันสารสี่เกือบหนึ่งเดือน คณะนายพรานก็สามารถจับแพะป่าได้สามคู่ ในจำนวนนั้น แพะตัวเมียสามตัวกำลังตั้งครรภ์พระนางทรงพระราชทานรางวัลเป็นทองคำห้าสิบตำลึงต่อแพะหนึ่งตัว หลังจากนั้นแพะป่าถูกปล่อยในสวนกว้างที่เต็มไปด้วยหญ้าอ่อนสีเขียวขจีและพืชพันธุ์แปลกๆ เพื่อให้แพะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ ตับและไตของแพะจะถูกบำรุงด้วยหญ้าชนิดหนึ่งที่ถูกขนส่งมาจากยูนนานและกวางสีทุกวัน หญ้านี้มีชื่อว่าตงฉงเสียเฉา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหญ้าหนอน เพราะในช่วงฤดูร้อนหญ้าจะนุ่มเหมือนกำมะหยี่ แต่เมื่อถึงฤดูหนาว จะมีตัวหนอนชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในหญ้าซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ฝูงแพะภูเขาที่กินหญ้าล้ำค่าที่มีสรรพคุณทางยา รวมถึงหญ้าอ่อนและใบสมุนไพรต่างๆ จึงให้ลูกที่แข็งแรงและมีขนาดใหญ่ผิดปกติ พ่อครัวจะฆ่าลูกแพะภูเขาจำนวน สิบสี่ ตัวที่มีอายุไม่เกิน สอง เดือน พวกเขาจะโกนขนเอาหัวใจตับม้ามและปอดออก จากนั้นนำแพะแต่ละตัวใส่ลงในถังไม้ แช่ในเหล้าชั้นดีและน้ำขิงเป็นเวลาหนึ่งวัน ในวันที่สอง พวกเขานำลูกแพะออกมา แล้วนำไปแช่ในนมสดและน้ำโสมผสมเขากวาง ในวันที่สาม ใช้สว่านทองคำเจาะผ่านเกสดอกบัว และก้านดอกบัวหลวงสีขาวของเกาหลีที่มักจะบานในฤดูหนาว เพื่อปักดอกไม้เข้าไปในตัวลูกแพะภูเขา กระบวนการแช่ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงวันที่สิบ ก็จะมีหนอนตัวเล็กๆ สีขาวอวบปรากฏขึ้นมาตามธรรมชาติในดอกบัวเหล่านั้น พ่อครัวจะนำหนอนเหล่านี้ไปปรุงเป็นเมนูสารหยางฉอง อาหารจานนี้กล่าวกันว่ามีความสามารถในการรักษาอาการอัมพาตครึ่งซีก อัมพาตทั้งตัว และวัณโรคปอดอ ถัดไปคืออาหารที่น่าสยดสยองไม่แพ้กัน มีชื่อว่าเซินฉู เซินฉูคือหนูโสม หรืออาจเข้าใจง่ายๆว่าคือหนูที่เลี้ยงด้วยโสมอ ตามขั้นตอน ลูกหนูที่เพิ่งเกิดจะถูกนำมาเลี้ยงในกรงแก้วเพื่อความปลอดภัย กินโสมชั้นเลิศ และดื่มน้ำพุธรรมชาติ เมื่อพวกมันให้กำเนิดลูก ลูกเหล่านั้นจะถูกแยกออกมาเลี้ยง ด้วยวิธีการเดียวกันเพื่อให้ได้หนูชุดใหม่ หนูชุดใหม่นี้ยังไม่สามารถนำมาใช้ได้ ต้องเลี้ยงต่อไปจนถึงรุ่นที่สาม หนูจึงจะถือว่าเป็นยาบำรุงชั้นเยี่ยมอย่างแท้จริง การกินลูกหนูที่ยังไม่ลืมตาเช่นนี้ หมายถึงการกินสาระสำคัญทั้งหมด ความอ้วนท้วน และความฉลาดเฉลียวของหนู รวมกับคุณสมบัติการคืนความเยาว์วัย การฟื้นคืนชีวิต การบำรุงหยางและบำรุงไตของต้นโสม ซึ่งถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของยาอายุวัฒนะในการแพทย์แผนตะวันออกตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน อดีตเอกอัครราชทูตสเปนได้เล่าว่าเมื่อถึงอาหารจานพิเศษนี้ ขุนนางคนหนึ่งได้ยืนขึ้นแนะนำก่อน จากนั้นเหล่าบริวารก็ยกจานยกใบเล็กมาวางต่อหน้าแขกแต่ละท่าน ในจานนั้นมีลูกหนูที่ยังไม่ลืมตา ตัวแดง ยังคงดิ้นไปมาอยู่ กล่าวคือ มันคือลูกหนูที่ยังมีชีวิตอยู่ แขกทั้งหมดที่เห็นเช่นนั้นต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออก เพราะหากต้องปฏิบัติตามมารยาททางสังคมแล้วกินอาหารจานนี้เข้าไป พวกเขาย่อมจะต้องสำรอกอาหารที่กินไปก่อนหน้านั้นออกมาจนหมดแน่ ทุกคนมองหน้ากัน ซูสีไทเฮาทรงหยิบลูกหนูมากิน เพื่อให้คนอื่นๆเลียนแบบและกินตามมอ ลูกหนูส่งเสียง จิ๊ดจิ๊ด ผู้ที่มองเห็นชัดเจน ยังเห็นเลือดพุ่งออกมาเป็นสาย ฮ่องเต้จีนค่อยๆเคี้ยวและครุ่นคิด ราวกับต้องการยืดเวลาความสุขจากการกินนั้นยอดเยี่ยมนี้ให้ซึมซาบเข้าสู่จิตใจและร่างกาย พระองค์ตรัสว่าเชิญพวกท่าน แต่ไม่มีใครแตะตะเกียบ พวกเขานั่งนิ่งอยู่กับที่และมองดู ซูสีไทเฮาจึงทรงแย้มสลัวและตรัสติดตลกว่าฉันเสียใจที่ไม่สามารถเข้าใจอารยธรรมยุโรปและอเมริกาของพวกท่านได้แต่ในเรื่องของการกินฉันเห็นว่าพวกท่านค่อนข้างล้าหลัง ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งอร่อยและมีคุณค่าสำหรับเมนูนี้ พวกท่านอาจจะต้องเรียนรู้จากชาวเอเชียตะวันออกอีกมากไม่มีใครตอบเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าการกินลูกหนูเช่นนี้ถือเป็นความซีวิไลซ์หรือความป่าเถื่อน พวกเขามั่นใจว่าไม่เคยมีประเทศใดในโลกที่มีอาหารที่ซับซ้อนมีคุณค่าและพิถีพิถันถึงเพียงนี้มาก่อนเอกอัครราชทูตสเปนหลับตาลงเพื่อลองชิมอาหารจานนี้แต่ทันทีที่ใส่เข้าปากและกัดคำแรกเห็นลูกหนูส่งเสียงจิตจิตเขาก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อคายมันทิ้งและหลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็ยังไม่หายหวาดกลัวภายหลังเมื่อเล่าเรื่องนี้ให้นักสมุนไพรแพทย์แผนตะวันออกหลายท่านฟังเขาก็ทราบว่าการที่ชาวยุโรปและอเมริกาไม่รู้จักกินอาหารจานนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างล้าหลังจริงๆชายชราเหล่านั้นยังบอกเสริมอีกว่าหนูที่เลี้ยงด้วยโสมตามปกติก็มีคุณค่าทางอาหารสูงมากอยู่แล้วแต่ถ้าสามารถหาหนูชะลูมาเลี้ยงด้วยโสมตามวิธีการที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะยิ่งมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นอีกร้อยเท่าช่างน่าสยดสยองอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับ แต่พระนางผู้เป็นฮองเฮาผู้นั้นก็ยังคงเสวยอย่างเอร็ดอร่อยทุกวัน ด้วยความคิดที่ว่ามันจะช่วยยืดอายุความยาววัยแต่แค่นั้นยังไม่เพียงพอหรอกครับ อาหารที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เป็นเพียงออเดิร์ฟเท่านั้นตอนนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านมาร่วมกับผมเพื่อดูเมนูอาหารจานหลักในรายการชีวิตอมตะของซูสีไทฮาว เมนูที่สี่คือหนาวโหหรือสมองลิงกอ บริเวณภูเขาเทียนฮวาซานมนาลซานซีมีป่าลูกแพรที่เรียกว่าหยกเกินหลี ลูกแพรนี้สามารถรักษาอาการความร้อนในร่างกายโรคตับและไต และอาการไอเรื้อรังได้ป่าลูกแพรมีลิงจำนวนมากและพวกมันกินลูกแพรทั้งหมด ด้วยการกินลูกแพรหยกเกินหลีทำให้เนื้อลิงในบริเวณนี้มีรสชาติอร่อยมาก และยังรักษาโรคสมองเสื่อมอัมพาตและอัมพาตครึ่งซีกได้อีกด้วย ในด้านสรรพคุณทางยาสมองลิงมีคุณค่ามากกว่าเนื้อลิงหลายเท่า ชาวบ้านในพื้นที่พยายามทุกวิถีทางเพื่อปกป้องป่าลูกแพรแต่ก็ไม่ได้ผลเพราะลิงสายพันธุ์นี้มีขวัญสามขวัญบนหัวฉลาดและสามารถหลีกเลี่ยงผู้คนกับกับดักได้อย่างน่าทึ่ง ซูสีไทเฮาทรงมีพระราชโองการให้จับลูกลิงอายุน้อยที่ยังไม่เคยผลัดขนจำนวนสองร้อยตัวให้ได้ แต่ละตัวจะได้รับรางวัลเป็นทองคำบริสุทธิ์หนึ่งร้อยสิบตำลึง จำนวนนี้มากเกินไป นายพรานจึงไม่สามารถตอบสนองได้ทั้งหมด ต่อมาซูสีไทเฮาจึงต้องลดจำนวนลงเหลือแปดสิบตัวในแต่ละกลุ่มของแขกห้าท่านจะมีการเสวยลิงหนึ่งตัวลิงจะถูกนำมาเลี้ยงด้วยอาหารที่สะอาดและมีคุณค่าทางโภชนาการ นอกจากนี้พวกมันยังได้รับการอาบน้ำทำความสะอาดอย่างดีผู้คนจะเตรียมกล่องกลมแปดสิบใบที่มีลักษณะคล้ายกล่องขนาดเล็กสามารถเปิดปิดได้ ด้านบนของกล่องมีรูเจาะกลมที่มีขนาดพอดีสำหรับให้หัวลิงโผล่ขึ้นมาได้ พร้อมกับกรงที่ทำให้ลิงไม่สามารถขยับได้ก่อนที่จะเริ่มเมนูนี้ฝูงลิงจะถูกอาบน้ำเป็นครั้งสุดท้ายฉีดน้ำหอมและให้พวกมันดื่มยาชนิดหนึ่งเพื่อให้พลังงานและแก่นสารทั้งหมดของสัตว์ไปรวมกันที่สมอง สมองลิงจึงจะมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นหลายเท่าเพื่อให้แขกชาวตะวันตกมองว่าความโหดร้ายลดลงและสามารถรับประทานอาหารได้อย่างสบายใจขณะเดียวกันก็ทำให้เมนูนี้มีความหมายทางประวัติศาสตร์เล็กน้อย ราชวงศ์ชิงจึงให้ลิงแต่งกายด้วยชุดขุนนางสวมหมวกทาสีหน้าติดหนวดเคราเหมือนกับขุนนางใหญ่ในราชสำนัก ที่คอของลิงจะสวมป้ายเล็กๆที่ระบุชื่ออายุและตำแหน่งราชการเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ลิงเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของขุนนางประจบสพลที่ชั่วร้ายที่สุดและเป็นพวกกบฏที่ประชาชนเกลียดชังเข้ากระดูกดำเช่นฉินขวีหลี่จงหมอวัวหุนถังหงจางปางชางเหมาเหยียนโซวอที่ต้องตายเพื่อชดใช้ความผิดต่อประเทศชาติและประชาชน เมื่อเสียงฆ้องหยกจากพระหัตถ์ของซูสีไทเฮาดังขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณของเมนูหน่าวโห มหาดเล็กก็จะยกกรงลิงมาวางบนโต๊ะอาหารสำหรับแขกห้าท่านเนี่ยถัดมา มหาดเล็กจะใช้มือข้างหนึ่งถอดหมวกออกและอีกมือใช้ขวานงาช้างขนาดเล็กฟาดลงบนหัวลิงการกระทำนี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างชำนาญก่อนหน้านี้เพื่อให้เพียงการฟาดเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะส่งลิงไปยังโลกหน้าในขณะเดียวกันดนตรีบรรเลงขึ้นและมหาดเล็กก็จะขับขานประโยคตามเสียงเพลงโดยมีความหมายประมาณว่าเหมาเหยียนโซ่ได้รับโทษแล้วหรือฉินขวี ได้ชดใช้ความผิดฐานกบฏแล้ว จากนั้น มหาดเล็กก็จะใช้ผ้าไหมสีขาวปิดศีรษะลิงทั้งหมดทันทีเหลือเพียงรูเล็กๆเพียงพอที่จะสอดช้อนเงินเข้าไปตักสมองลิงได้ ซึ่งได้ถูกราดด้วยน้ำโสมร้อนๆเพื่อลดความแดงลง ขณะที่แขกตักสมองลิงออกไปมหาดเล็กจะใช้จานเงินกวาดเอาส่วนหนังศีรษะและเศษกะโหลกที่แตกออกไปเพื่อให้แขกสามารถตักได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายปิดท้ายเมนูชีวิตยืนยาวของซูสีไทเฮาคือไข่นกยูง ในโลกนี้มีคำกล่าวว่าแหนมนกยูงห่อหมกนกหงส์เพื่อกล่าวถึงอาหารสองชนิดที่เป็นที่สุดของความอร่อยแม้ว่าแหนมนกยูงจะหายากแต่ก็ยังค่อนข้างง่ายที่จะหาและทำเมื่อเทียบกับไข่นกยูงประการแรกนกยูงจะทำรังในสถานที่ห่างไกลบนกิ่งไม้สูงหรือหน้าผาที่อันตรายและเข้าถึงยากทำให้ยากต่อการค้นพบประการที่สอง แม้จะพบสถานที่ที่นกยูงกำลังกกไข่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใกล้รังเพราะนกยูงดุร้ายมาก และจะต่อสู้ขัดขืนอย่างรุนแรงและสุดท้ายหากพวกมันรู้สึกว่าไม่สามารถปกป้องรังไข่ได้พวกมันจะทุบไข่ให้แตกทั้งหมดไม่ยอมให้ตกไปอยู่ในมือใคร ซูสีไทเฮาทรงบัญชาให้คนไปหาไข่นกยูงแต่ไม่มีใครทำสำเร็จ ทำให้พระนางทรงไม่สบายพระทัยมากโชคดีที่มีนายพลหนุ่มคนหนึ่งขอเข้าเฝ้าและกราบทูลว่าเขามีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งในมณฑลเสฉวนที่เลี้ยงฝูงลิงหนึ่งร้อยตัวที่ฉลาดและว่องไวได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีสามารถเข้าใจภาษามนุษย์และเชี่ยวชาญในการเก็บชารวมถึงสมุนไพรหายากและล้ำค่าในป่าเขาที่ห่างไกลและอันตราย เขามั่นใจว่าหากฝึกฝนฝูงลิงเหล่านี้ พวกมันจะสามารถเก็บไข่นกยูงมาได้ ซูสีไทเฮาทรงพอพระทัยอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงมีพระราชโองการพระราชทานทองคำบริสุทธิ์ หนึ่งพัน ตำลึง พร้อมผ้าไหมอย่างดี หนึ่งร้อย ผืน ให้แก่นายพลหนุ่มผู้นั้น เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปยังเสฉวน เพื่อตามหาไข่นกยูง หากทำสำเร็จจะพระราชทานรางวัลเพิ่มเติมอีก สิบ ตำลึงทอง ต่อไข่หนึ่งฟอง นายพลผู้นั้นรับพระราชโองการ และออกเดินทางไปพร้อมกับลูกพี่ลูกน้องของเขาเพื่อฝึกฝนลิงงอ พวกเขาประสบความสำเร็จในการเก็บไข่นกยูงได้ ห้าร้อย ฟอง แต่ก็มีความสูญเสียค่อนข้างมาก เพราะลิงถูกนกยูงจิกตายไปถึง หนึ่ง ใน สาม นั่นคือเมนูอาหารที่แปลกประหลาด แต่ก็ไม่ขาดความน่าสยดสยองของซูสีไทฮาว ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอาหารเหล่านี้ที่ถือเป็นเมนูเพื่อความเป็นอมตะ โปรดแสดงความคิดเห็นในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างนี้ นอกจากนี้หากท่านชื่นชอบเนื้อหานี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือ Subscribe และแชร์เนื้อหานี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไป